ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้เฮามาเบิงลาวพัฒนากันเนาะค่ะ อ่าอัดนี้ฝนจัก แปดนาทีสิท่านบ่ค่ะพี่น้องไปเบิงคำเตือนกันก่อนเนาะค่ะ คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงให้ไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น ไม่มีเจตนาหลอกลวงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกราบขอบพระคุณค่ะได้ยินบ่พี่น้องเสียงคืนคืนคืนมาแล้วเนาะค่ะมาอย่างไงหลวงเลยคุณเขียวปัดเลยค่ะ อ่าถอดไฟให้แม่สักก่อน ค่ะ ไปต่อค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ แนวทางกะมีเขามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นเฮาไปเบิง งานของงวดที่แล้วก่อนว่าสูตรใดเข้าบ้างนะคะ สูตรใดเข้าบ้าง ไปเบิงของแอดเนาะค่ะ ติดบนล่างศูนย์ หนึ่ง สอง ของอาจารย์สอสวนยางเนาะตะกี้แอดก็ว่าแต่ เอฟ ซี เอฟ ซี แอดบ่กล้าเอาเพิ่นลงเพราะว่าแอดบ่ได้ขออนุญาตเนาะ ค่ะที่นี่เพิ่นให้ลงอยู่แล้วนะคะ อ่า ก็เลยเอาลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะอาจารย์สอสวนยางให้หนึ่ง สอง สี่ แอดวางหกกับแปด นะคะหกกับแปดกะวิ่นกันเขาที่แปด หนึ่ง หนึ่ง แปดแล้วก็ตัวเน้นของแอดกะประจับอ่าประกบประจับว่าซั่น ประกบเข้าที่แปดหนึ่ง เป็นตัวกลับนะคะก็ดีใจได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าผ่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ถือว่าผ่านแล้วนะคะเพราะว่ามัน มันบ่หลายคูจนเกินไปนะคะพี่น้องมันบ่หลายคูจนเกินไปแล้วเฮาเฮามันแปดศูนย์มากนะคะมื้อนั้น แรกก็มาแปดหนึ่งหนึ่งแปดเนาะค่ะ ไปดูของ ของเซียนสารคามวางที่สองกับเก้า มีแต่สองแปดบ่มีหนึ่งแปดเนาะค่ะ มีแต่สองแปดไม่มีหนึ่งแปด ไปดูของน้องต้าน้องต้าก็มีแต่หนึ่งเก้าไม่มีหนึ่งแปดเนาะค่ะเข้าแต่เลขหนึ่งนะคะ น้องต้าเข้าเลขหนึ่งเซียนสารคามหลุดเด่น ของแอดอ่าเข้าแต่เลขแปดนะคะส่วนเลขติดบนล่างเข้าเลขหนึ่งชนกันกับ ของอาจารย์สอสวนยางเนาะค่ะ ไปดูสูตร อ่าเด่น ตัวเดียวนะคะ เด่นบนล่างตัวเดียวอันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะเพิ่งคัดออกมาสิเดินต่อบ่ค่ะพี่น้อง เดินมาสี่วันติดมื้อนี้แอดก็เลยคัดออกมาฝากพี่น้องว่าอาจสิมีบ่ประมาณนี้เนาะค่ะสิมีบ่เลขเก่ามื้อนี้เห็นมันเดินได้สี่มื้อ เอฟ ซี ว่าเอาออกมาโหลดแอดอาจสิเบิ่งเอาดอกนะคะว่าจะเอาหรือไม่เอาจะจะเอาไปเป็นแนวทางหรือไม่ยังไงเนาะค่ะเพราะว่าอ่ามันเป็นเด่นตัวเดียวสิสิเลือกเอาดอกประมาณนี้นะคะกะแอดก็เลยเอามาลงเลยนะคะ ไปเบิ่งสูตรต่อไปต้องล็อกไว้พร้อมพี่น้องลมกำลังมาเนาะค่ะ ลมกำลังมาเดี๋ยวแอดเอาชุดเต็มออกก่อนนะคะเพราะว่าในนี้มันมีชุดเต็มมารวมด้วย นะคะ ไปดูหลักสิบล่าง หลักสิบล่างแอดพึ่งคัดออกมาสูตรแรกนะคะเบิ่งก่อนว่าสิไปยังไดมาจังไดเนาะค่ะแอดเลยบ่กล้าแตะสูตรหลักสิบหลักหน่วยเลยเฮ็ดไว้หลายอยู่ค่ะเดินอยู่ดีๆน่ะแตะปุ๊บเอาออกมานี่เดินดีๆเด้อจ้านู่นนี่นั่นเฮาบอกพี่น้องเนาะ ขึ้นเวทีวันแรกหลุดเลย พี่น้องผู้เสียแอดก็จัดใส่ยังไงก็หลายนะคะ แอดก็เลยเป็นอีหยังที่ว่าย่านบ่กล้า ย่านหลุดย่านพาพี่น้อง ไปบ่ถูกทางแต่มันก็บ่สามารถสิควบคุม control ได้เนาะพี่น้องว่าทางนี้ล่ะถูกแล้วแนวทางเข้าแล้วแน่นอนสั้นซี่นู่นนี่ไม่มีทาง เพราะว่าตัวตนของแอดบ่ได้กะลั่นฟันธงแบบนั้นให้พี่น้องไขว้เขวออกจากความเป็นจริง ความเป็นจริงมันมีเข้ามีหลุด ทุกสูตรมีเดินก็ต้องมีหยุด เนาะค่ะ เข้าได้หลุดได้เพราะฉะนั้นแอดจำเป็นต้องเอาความจริงเว้าให้พี่น้องฟังว่าอ่ะสูตรนี้คือ อ่าวิธีคิดวิธีคำนวณคือการคาดเดาล่วงหน้า คำว่าคาดเดามันมีสิทธิ์ทั้งมาได้และมาบ่ได้เพราะฉะนั้นเฮาสิบ่ได้ไปกะลั่นฟันธงว่ามาแน่นอนมาล้านเปอร์เซ็นต์จังซี่ช่องเฮาบ่เคยว่า เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามแอดก็จะรู้เนาะค่ะ เพราะว่าแอดจะบ่เว้าแบบนั้นให้พี่น้องเขวนะคะ หลักสิบล่างเดินมาเจ็ดงวดติดนะคะงวดนี้จะมีไหม ศูนย์สี่ห้าหนึ่งจะมีที่หลักสิบล่างไหมคะเอาไว้แคปไว้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเก็บข้อมูลนะคะ เก็บข้อมูล สูตรนี้งวดที่แล้วแอดลงสามมาที่เจ็ดสาม อ่างวดนี้เพิ่งลงจริงเป็นงวดที่สองนะคะ อ่าแอดลงมาหนึ่งอ่าบ่แม่นลงมาแอดเห็นอยู่ในเล่มหนึ่งสองสามสี่เดินมาสี่งวดติด ที่นี่งวดที่หาแอดเลยเอามาลงวันที่สิบเนาะ วันที่สิบแอดเอามาลงวันที่สิบคือวันศุกร์วันนี้วันจันทร์ วันที่สิบเข้าที่เจ็ดสามหนึ่งแปดพอมันเดินแอดก็เลยเอามาลงต่อเพื่อเดินต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะเพื่อเดินต่อ ได้เลขเจ็ดนะคะ อ่าเลขเจ็ดนี่มื้อนี้แอดฝันว่าเมื่อคืนแอดฝันว่าแอดจับกบ ถามว่ามักบ่แอดจะซื้อเลยมื้อนี้ <laughs> เนาะค่ะมันเป็นเลขฝันนะคะแอดจะซื้ออยู่ค่ะอ่าแอดฝันว่าแอดไปขุดปู ขุดหู้ปูสองหู้หู้กลมบักเลยแอดขุดลงไปที่นี่แอดซองลงไปเห็นมันใกล้จะฮอดตัวปูแล้ว แอดก็เลยเห็นน้ำอยู่ในหลุมตองลองอยู่แอดว่าอ้าแบบนี้แต่เก่ามันมีกบแต่สมัยแอดเป็นเด็กน้อยแอดไปขุดน้ำยาย มันมีกบมันนี่แอดก็เลยเอามือล้วงลงไปในหลุมสิไปจับเอาอัน ปูหรืออีหยังในหันแล้วแต่ความหวังลึกๆว่าน่าจะเจอกบความหวังของมนุษย์เนาะ ปรากฏว่าแอดล้วงมือลงไปยังบ่ทันได้ฮอดฮอดก้นหลุม กบเต้นสวนขึ้นมานะคะกบเต้นสวนขึ้นมาอ่าแอดเหลียวเบิ่งโตบ่ใหญ่แต่ว่าพ่อแอดจับปุ๊บนี่ กบโตใหญ่มากแสดงไปพร้อมได้มันมันจังมันอินโพดเนาะพี่น้องเนาะอ่าไปจับปุ๊บนี่กบโตใหญ่เต็มมือเลย นะคะเต็มมือบัดนี้ตอนแอดเอาไปใส่คุ ปัดไปซ่องในคุบัดรุ่นตัวใหญ่ยิ่งกว่าอีกนะคะแอดก็เลยอยากโฟกัสว่าเลขเจ็ดนี่มันจะมาบ่น้อมือแลงกับเจ็ดเก้ามันสิมานำกันบ่ถ้าถามว่าแอดตีตัวใดอ่าแอดฝันว่าเก็บเห็ดมันก็ออกเจ็ดห้า แอดฝันว่าจับกบมันจะออกเจ็ดเก้าบ่พี่น้องว่านะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรหนึ่งที่เดินดีนะคะ อ่าพี่น้องก็เห็นแอดลงอยู่ เนาะงวดที่แล้ว ได้เลขแปดมาที่หนึ่งแปด ส่วนงวดนี้นะคะ ได้เลขแปดอีกค่ะพี่น้องสิเดินต่อบ่ ขอให้เดินต่อนี่เด้อค่ะแอดเอาลงอ่างนี่งวดที่สองนะคะ อ่าขอให้เดินต่อนะคะ ขอให้พี่น้องได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ มื้อเช้านี้ เอฟ ซี พี่น้องว่าเพิ่นได้สามน้อยต่อกันมาหลายมื้อเนาะเลขเด่นตัวเดียวสามน้อยมันเดินดี เพิ่นให้ค่าน้ำชากาแฟแอดมื้อเช้า พอดีอยู่บ้านแอดเพิ่นกำลังทำบุญเตรียมงานบุญอยู่วัดแอดเอาไปทำบุญให้เพิ่นหมดแล้วนะคะอ่าปีละครั้งกาแฟไปกินที่หลังก็ได้เนาะพี่น้องบุญกฐินปีละเทื่อแอดก็เลยถือโอกาสไปทำบุญให้พี่น้องนะคะเป็นแอดเป็นสะพานบุญให้ อ่าขอให้ได้พากันได้รับอานิสงส์ผลบุญเด้อค่ะอ่าให้พากันได้สิ่งดีๆเข้าสู่ครอบครัวนะคะอ่าคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะค่ะหลายท่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะสูตรนี้เป็นสูตรเด่นตัวเดียวละแอดมาปรับนะคะ อ่างวดที่แล้วเขาอยู่ที่เลขแปดมื้อนี้ได้ห้ากับสี่สิมีให้เห็นบ่ค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็สูตรนี้ก็เป็นสูตรปรับเหมือนกัน อ่างวดที่แล้วแอดได้แปดกับหนึ่ง ประกบคู่กันเข่าเด้ค่ะเนี่ยนะคะสูตรนี้เอาประกบคู่กันเข่าสองงวดติดแล้วตัวนี้พี่น้อง นะคะ อ่าสี่หกเห็นบ่ค่ะนี่ สามเก้าพร้อมตัวค่ะ เอาขันบ่มาเทียบจังสี่กับบ่เห็นเนาะงวดที่แล้วแปดหนึ่งหนึ่งแปดเห็นบ่ค่ะ งวดนี้สิบ่เข่าอยู่บ่นี่พี่น้องงวดถ้าเข่างวดนี้แอดจะเอาลงให้เลยเด้อค่ะนี่ถ้าเข่านะคะ เอาชนกันที่เลขห้านะคะ หลายนาทีจักหน่อยหนึ่งไปยาวๆเลยนะคะ สูตรเลขติดล่างงวดที่แล้วกอดกันออก งวดนี้ได้แปดหนึ่งสองสูตรนี้ก็ได้เลขแปดนะคะ แปดกับเก้าสูตรนี้เดินมายาวๆสองหน้าหลุดงวดหนึ่งได้ค่ะโฟกัสได้เลยสูตรนี้นะคะ โฟกัสได้เลย ค่ะไปเบิ้งใบเต็มหลายนาทีแล้วเพิ่นสิด้าเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เพิ่นสิด้า หลายนาทีแล้วนะคะ ไปเบิ้งของน้องต้าหนึ่งกับสองนะคะหนึ่งกับสองหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งห้าสองแปดสองเก้าสองห้าออกไปได้น้องหมด อ่าอ่าสามตัวหนึ่งสองสี่แคปเอาค่ะ แล้วก็ไปของเซียนสารคามจับห้ากับสาม ห้าเจ็ดห้าเก้าหาเก้าจับกบ อ่าสามเจ็ดสามเก้าสามตัวห้าสามสี่จะมีให้เห็นไหมที่ของเซียนสารคามไปดูของแอดฝนมาแล้วกับเวลามันไร นะคะ อ่าติดบนล่างวันนี้แอดจับเจ็ดแปดเก้าจริงๆนี่เห็ดแต่หมู่บ้านได้ค่ะเนี่ยเห็ดแล้วๆแอดมาฝันว่าจับกบนี่ล่ะนะคะเห็ดแล้วๆมาฝันว่าจับกบเนาะมันต้องมีติดให้เห็นเจ็ดแปดเก้าต้องมีให้เห็นมือนี้ลาวพัฒนาเนาะถ้าบ่เห็นก็หลุดหลาย อาจารย์สอสวนยางสามสี่หกนะคะ แอดจับเด่นที่สี่กับแปด สี่ห้าสี่เก้าแปดห้าแปดเก้าสามตัวแปดสี่หนึ่ง เลขฝันก่อนเนาะค่ะ ฝัน อ่าศูนย์เก้าเจ็ด ห้า เก้าสองเอาว่าหลายโตเลยถอนเนาะพี่น้องเนาะเก้ากบสองโตเนาะค่ะตัดเอาขันมานมีมันกระถือเท่านั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้สำนิสากรพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ